เกิดอะไรขึ้น ใหม่ดาวิกาเผยผลกระทบกับคนรอบข้างจนหนีออกจากบ้าน โลดแล่นในวงการบันเทิงมาแต่เด็กสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน เธอมีผลงานที่กำลังโดดเด่นในตอนนี้อย่างเรื่อง เรื่องตลก หกสิบเก้า เดอะซีรีส์ล่าสุดสาวใหม่เผยในรายการ Woody เอฟ เอ็ม เผยว่า ช่วงถ่ายทำถ่ายสามเดือนเข้าเดือนที่สองเริ่มมีผลกระทบกับคนรอบข้างแล้ว มีทะเลาะกับพี่กล้าว พี่กล้าวร้องไห้แล้วตนไม่ร้องเลย ไม่รู้สึกอะไรเริ่มมีปัญหาหตนหนีออกจากบ้านตอนอายุสามสิบเพราะ ไม่สนอะไรแล้วอาจเริ่มต้นจากตนเลยมีผลกระทบไปหมดเกิดเรื่องขึ้นต่างๆ รู้ว่าไม่ควรเป็นตุ้มขนาดนั้นแต่ปล่อยไม่ได้ถ้ายังไม่ปิดกล้องพอปิดกล้องก็หาจิตแพทย์ หาการรักตัวเองเข้าคลาสทำใหม่เลย